ผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายไม่อยากฟอกไต ฟื้นฟูได้ไหม การชะลอฟื้นฟูยืดอายุไตนั้นทำได้จริงนะคะ โดยหลักทางการแพทย์ผู้ป่วยโรคไตนั้น ส่วนใหญ่หลักๆเกิดจากโรคประจำตัว โรคประจำตัว 2 โรคที่เป็นภาวะที่ทำให้สู่ภาวะไตเสื่อมนั้นคือโรคความดันและโรคเบาหวาน การที่เราจะชะลอยืดอายุไตของเราไม่ให้เสื่อมเร็วนั้น เราสามารถควบคุมโรคดังกล่าวนี้ให้อยู่ในเกณฑ์ไม่รุนแรงมากขึ้นก็จะสามารถทำให้ชะลอได้ และภาวะที่เราไปชะลอโรคนี้ที่ไม่ให้รุนแรงขึ้นหมายความว่าอย่างไร อย่างเช่นโรคความดันเราก็คุมภาวะของความดันในกระแสเลือดไม่ให้เกิน 130/80 ส่วนโรคเบาหวานเราก็ควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในระดับไม่เกิน 130 ถ้าเราไม่ตระหนักนะคะ แล้วเรายังปล่อยให้อาการของโรค ประจำตัวที่เกิดขึ้นนี้ยังคงรุนแรง วัดความดันทีไรก็ทะลุขึ้นไป 150 วัดน้ำตาลทีไรก็ทะลุขึ้นไป 160 แบบนี้ ยังไงไตก็เสื่อมในอนาคต และพอเราไตเสื่อมแล้ว เรามุ่งหวังว่าฉันจะไม่อยากฟอกไต การที่เราตกเป็นผู้ป่วยโรคไตเราต้องทราบ ในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่ตกเป็นผู้ป่วยโรคไตแล้ว ต้องศึกษาอย่างถ่องแท้ เพราะ ถ้าเราไม่ศึกษาและเราไม่ปฏิบัติตัว โดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการตามหลักของผู้ป่วยโรคไตแล้วนั้นเนี่ยบอกได้เลยการคุมโรคไตหรือการทำให้ไตชะลอไตเสื่อมนั้นเป็นไปได้ยาก การที่เราจะศึกษาเรื่องนี้ไม่ใช่เราจะไปศึกษาจากเว็บขายของ แต่พี่เจี๊ยบอยากให้เราไปศึกษาจากเว็บของทางโรงพยาบาลที่เขียนไว้ อะไรที่เป็นข้อห้าม อะไรที่เป็นข้อ ลดละเลิก เราต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนั้น ผู้ป่วยโรคไตถ้าเรายังเป็นคนดื้อจงรับความเสี่ยงของเราไปได้เลยว่าในอนาคต เราฟอกไตล้างไตแน่นอน หนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นคือการที่เราตกเป็นผู้ป่วยเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบ 360 องศาอันนั้นเรื่องจริง เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเช่น เราเคยสูบบุหรี่เราก็ต้องเลิก เราเคยดื่มแอลกอฮอล์เราก็ต้องเลิก แต่ถ้าเรายังขอหน่อยหน้ายังนิดนึงหน้านะคะ ยังดื่มแก้วนึงหน้ายังสูบบุหรี่ตัวนึงนะก็มันเป็นข้อห้ามไงคะ แล้วเรายังทำแบบนั้นไปเพื่อ ฉะนั้นพอเวลาที่เรายังทำอยู่ เราก็จงต้องรู้เลยว่ายังไงเราก็ถูกฟอกไตและล้างไตแน่นอน ถามว่าโอกาสที่จะชะลอได้ไหมชะลอได้อย่างที่พี่เจี๊ยบบอก พี่เจี๊ยบดูแลผู้ป่วยชะลอได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะทำไมเขาชะลอได้ก็เพราะว่าเขาเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างพี่เจี๊ยบบอกว่าปฏิวัติตัวเองเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเอง 360 องศา การที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนั้น เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ว่าจะการกินการอยู่การใช้ชีวิต แม้กระทั่งความคิดก็คือความเครียดของเรายังต้องเปลี่ยนเลย ถ้าเราเป็นคนอายุมากขึ้น แล้วเรายังให้ลูกให้หลานดูแล ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะไปเป็นภาระให้กับลูกหลานฉะนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉะนั้นการฟอกไตยังไม่ใช่คำตอบว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะอันนั้นคือการเริ่มต้นนะคะ ยังมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นฟอกไปแล้วเจาะไปแล้วเส้นแตกเส้นดับ เส้นพังนะคะ กรองเสียนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายอย่างอีกเยอะมากมายมหาศาล ซึ่งผู้ที่รู้คือผู้ที่เขากำลังฟอกไต และถ้าเขาเลือกได้ เขาจะหันกลับมาว่าฉันจะมาปฏิวัติตัวเองดีกว่า ฉะนั้นวันนี้ผู้ป่วยที่ฟังคลิปนี้ และตัวเองยังไม่ได้ฟอกนะคะ ปฏิวัติตัวเถอะค่ะ ปฏิวัติอย่างไรไม่เข้าใจไลน์มาปรึกษาพี่เจี๊ยบได้นะคะ ท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีสารอาหารในการฟื้นฟูบำบัดผู้ป่วยโรคไตเป็นสารอาหารที่ฟื้นฟูไตได้มีงานวิจัยนะคะ และถ้าสนใจที่รับประทานก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ Line ID ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ และถ้าสนใครที่ยังมีคำถามที่อยากฝากคำถามไว้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่เจี๊ยบเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ